สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาดูนาข้าวเด้อจ้ะเด้อ พามาเยี่ยมชมแปลงข้าว ที่นาเฮาเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้า งามๆสวยๆ ยังงามอยู่เด้อจ้ะเด้อ นี่ข้าวบ่ค่อยได้น้ำเด้อจ้ะนี่ ก็จะมีแบบเดินชมเดินเลาะเด้อจ้ะ เลาะดูข้าวในนาเจ้าของ บ่ค่อยมีน้ำจ้ะ มีน้ำหน่อยๆ มีน้ำเฉพาะขอบ นี่ก็จะพาเดินเลาะเด้อจ้ะเด้อ นี่ก็จะเป็นนาข้าวหยอดจ้ะ นาข้าวหยอด หยอดเอา ไม่ได้ดำเด้อจ้ะเด้อ นี่หันมาก็จะเป็นสระน้ำ สระน้ำก็เพิ่งได้ฝนนะจ้ะเนาะ น้ำก็จะเป็นสีแบบนี้แหละจ้ะ น้ำก็จะเป็นขุ่นๆหน่อย นาข้าวเพิ่งจะได้น้ำเด้อจ้ะเด้อ นี่เราก็จะเดินเลาะๆไปเรื่อยๆ ไปดูน้ำนะจ๊ะ นี่ก็จะมีรักแท้เด้อจ้ะ ใครไม่มีรักแท้มาที่นานี่เด้อ มีรักแท้จ้า เราก็เลาะไปดูไป บางตรงนี้ก็จะเป็นแบบขอบๆก็จะมีน้ำหน่อย แต่พอขึ้นไปข้างบนๆก็จะน้ำน้อยๆ แต่ก็ยังพอมีให้ได้แบบว่าเออข้าวชุ่มฉ่ำแหน่จักหน่อย จะวนก็วนไปดูเรื่อยๆนี่จ้ะ มันจะเป็นแถวเป็นแนวอยู่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นนาหยอดนะจ๊ะเนาะ อันนี้คือบิ่งใหญ่จ้ะ ก็มีน้ำประปราย ข้างบนเราจะพากันไปดูอีก ไปดูไผ่ด้วยเด้อจ้ะเด้อ ว่าบริเวณนายายมวนเนี่ยทำอะไรบ้าง มีข้าว มีต้นไผ่ แล้วมีอะไรบ้างนะ มันก็จะมีน้ำหน่อยๆ ก็ไม่เยอะหรอกจ้ะ พอขึ้นมาบิ่งบนนี่ มันจะสูงสักหน่อยก็มีเฉพาะน้ำขอบๆนี่แหละจ้ะ มีน้ำขอบๆ เพิ่ง เพิ่งได้น้ำจ้ะ ผมแบบเห็นไหมใบมันเหลืองๆ มันขาดน้ำช่วงเดือนที่แล้วนี่จ้ะ ฝนมันตกแหละ แต่ว่ามันตกไม่พอได้น้ำเด้อจ้ะ เนี่ยข้างบนๆนี่ก็ไม่ค่อยมีน้ำแล้วเนี่ย มีหญ้าขึ้นเต็มอยู่ ถอนออกบ่อยแต่ก็ขึ้นเยอะจ้ะ นี่ช่วงนี้จะไม่มีน้ำเลย ข้ามมาฝั่งนี้ก็จะเป็นหญ้าเนเปียที่ปลูกไว้จ้ะนี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอันนี้ต้นยางนาปลูกไว้แถวหนึ่ง แล้วก็มีหญ้าเนเปียเด้อจ้ะเด้อ นั่นกอหญ้าเนเปียนี่ก็จะปลูกไว้ตั้งแต่ปีกายนี่จ้ะ อันนี้เราก็จะมาถึงสวนไผ่แล้วเนาะจ้ะเนาะ สวนไผ่ก็จะมี อันหญ้าจักหน่อยจ้ะ แค่นี้บ่เป็นหยังดอกจ้ะ หญ้ามันไม่สูง บริเวณต้นไผ่มันก็ไม่มีกอหญ้าเนาะจ้ะเนาะ กอไผ่ก็ มีหน่อไม้แตกหน่อเยอะอยู่จ้ะ ไผ่หนึ่งปีกับอีกประมาณ สามสี่เดือนนี่แหละจ้ะ ใช้ระบบเทวดาดูแลเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวอีกสักประมาณ สักเดือนสองเดือนจะไปสางกิ่งออกจ้ะ เอาลำเล็กๆออก เหลือไว้แต่ลำใหญ่ๆ หรือว่าลำแก่ๆเอาออกไปก็จะเหลือลำใหม่ๆให้มันออก ขึ้นมาใหม่เนาะจ้ะเนาะ มาทดแทนกันนะจ้ะ เราจะพาเลาะดูต้นไผ่ สวยๆ ปลูกไว้ หกสิบกอจ้ะ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง ไผ่กินสดได้ รับประทานสดได้ ไม่มีกรดยูริก ไม่มีสารไซยาไนด์ คนปวดเข่ากินได้ คนเป็นโรคเกาต์กินได้ จ้ะก็จะเป็นหน่อขึ้นมาสิเนาะ เดี๋ยวก็พาเลาะดูไผ่ อันนี้จ้ะดู ดูหน่อนี้ นี่จะทัดมาเนี่ยเออ มันเป็นงองอไหมจ๊ะ ก็จะเป็นบริเวณสวนไผ่ของยายมวลเด้อจ้ะเด้อ พาเลาะชมนาข้าว พาเลาะชมต้นไผ่ แล้วถัดไปทาง ทางข้างบนนู้นก็จะเป็นสวนมันอีกเด้อจ้ะเด้อ นี่ก็จะมี นาข้าว มีสวนไผ่ จ้า